ว่าแม่นบั้งไฟงานเว้ย 56
เนาะ ดูถูก
56 ครับ 56
นะเขาดงบังเขาหันขาคาดอยู่ว่านี่เขายังบ่ได้หลุดลงป่านนั้นเลย
เนาะ
เอา บ่ต้องคุยหลาย เอาเว้าให้พี่น้องฟังหน่อยจักหน่อย ไอ้ที่ล้างบั้งไฟคำไผ่บางหันได้ 400 เป็นจังใดก่อน
อันนี้บายเล็กเดียวครับ
บายเล็กเดียว
บายหลายเล็กก็ล่ำดาบเลยครับ
บายซื้อเล็กนี่บ่
อันบายซื้อเล็กนี่ออกจากฐานบ่ได้ครับ
บางหันมีผู้หญิงบอก ไปเอิ้นไอ้กะทิมาผัดแหน่เปียงมันได้ 400 ว่าซั่นว่า บั้งนี่ก็ได้ว่า
เขาสิว่าหยามเก่า
หยามเก่า
<laughs>
เออ ให้มันอยู่ซี่ดีแล้ววะ จังซี่ดีแล้ว มื้อเฮาสิได้คุยได้เนาะ คนหลายๆ คุยเลยมื้ออื่นนะครับผม เอารอลุ้นรอเชียร์ครับ อ้ายกะทินะครับ มื้อนี้
เวลารวมประมาณ 1,600 สี่บั้ง
สี่บั้ง บั้งละ 400 เวลารวมประมาณ 1,600 ครับมื้อนี้ เอารอลุ้นรอเชียร์ครับผม บั้งแรกถือว่าเปิดหัวได้สวยงามมากๆ 400 พอดีเป๊ะนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ